วันนั้นผมจำ
นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเป็นประจำทุกปี ด้วยการนำนักเรียนไปเข้าค่ายคุณธรรม เพื่อยกระดับจิตใจและพัฒนาคุณธรรมและคณะวิทยากร
ระเบียบไง
นี่เนี่ยแบบนี้ก็มีองค์นึงเนี่ย เนี่ย แบบนี้ มีองค์ ไม่ใช่นะ
กระดูกประวานเนี่ย นึกว่างาช้างไม่ใช่กระดูกประวาน
อันนี้เป็น บ้านชา แถว รัชกาลที่2โปรดมาก
เนี่ย บอกนะ
นี้เป็น บ้านชา แถว รัชกาลที่2โปรดมากไปเรียน
เนี่ย บอกนะ สืบทอดไปอีก
ท่านได้มาเนี่ย ผมก็มาปั้นตัวให้ท่านปั้นบางทีปั้นเองท่านเล่น องค์นั้นศักดิ์สิทธิ์นะฝันเห็นท่านอยู่เรื่อยนะ ใช่ใช่ใช่ยกได้ยกได้
เฮ้ยแบงค์เก้าติดด้วยจากกิน
โอ้ยแต่ก็ได้มีอาจารย์เลยเอาจริงเอาจัง
เนี่ยบางทีตั้ง
มีค่าเนี่ยไม่เยอะๆครับ ไม่ได้พระทำขึ้นมาใหม่นะครับยุคตั้งแต่รัชกาลที่2ถึงที่4ครับ ชมบุรีทอง นี่เป็นรูปเก่าๆ
ไม้กลายเป็นหิน
ที่เรียกว่าของด้านใน
จากนั้น
อยู่ด้านซ้าย มีวัดสวรรค์สามารถที่จะช่วย เจ้าคุณ ได้เนื่องจาก
นี่คนเขาติดตรงพนงไง บอก พนงผมมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
วัดนี้เดิมสร้างสมัยอยุธยา นำถวายพระเจ้าสาครเนื่องจากมือท่านโปรด จะสร้างพระทั้งทีเนี่ยสร้างพระมาถวายเนี่ยเขาไม่ได้หล่อแกะเป็นไม้มงคลครับไม้จันทร์ไม้อะไรจะอยู่ตามในตู้ต่างๆครับ
แกะกันเองทำกันเอง
แกะกันเองทำกันเองครับมันบอกถึงอะไรครับบอกถึง
นี่ เอารูปแบบไปวัดป่าทำวัดป่าใช่ไหมล่ะ
คนไทย มีฝีมือในด้านศิลปะ
ถ่ายเอาไปรูปแบบไป
ด้านช่างนะครับจึง
ไปเดี๋ยวไปเที่ยวกุฎีทอง
ไม้แกะ ครับแจ้งสถานของปู่พระบรทิมซึ่งแต่ก่อนนั้นก็เป็นภาพวาดนะครับแล้วก็มาพัฒนาด้วยคอมพิวเตอร์ ถึงเป็นภาพนี้ออกมาได้ เป็นผู้ทำนายดวงชะตารัชกาลที่หนึ่งเพราะตอนนั้นเขาไม่มีสมัยนั้นสมัยปลายอยุธยานะมันจะไม่มีรูปถ่ายอะไรมาแพร่หลาย จะเป็นพวกวาดที่พระเณรที่ศรัทธาเขาวาดกันเอาไว้ก็เลยโครงสร้างคร่าวแล้วก็มาเราก็มาทำพัฒนาด้วยคอมพิวเตอร์จนเป็นภาพนี้
รัชกาลที่1รัชกาลที่1สร้าง อันนี้เป็น เรือนไทย อันนี้เป็นเรือนไทยกุฎีทองนะครับซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่1นะครับซึ่งวัดภูมิลินทร์นี้ได้ไปนำมาจากวัดบางลี่นะครับวัดบางลี่ ครับเชิญมาข้างด้านในเลยครับเชิญด้านในเลยครับ
ต้อนรับหน่อยต้อนรับหน่อย
นะครับนี่ก็เป็นประวัติของวัด ของสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีราชนิกุลตระกูลบางช้าง นะครับ เชิญด้านในครับด้านในครับด้านใน
อ๋อหลวงพ่อครับนี่เขาว่าได้ข่าวก็สามอะไรบ้างเลยครับหลวงพ่อครับ
36ครับ
ฮะ
36ครับครับ นี่ก็เป็นเครื่องใช้นะครับเป็นเครื่องใช้สมัย พุทธศตวรรษที่25นะครับเป็นเครื่องแก้วนะครับ
เนี่ยหลวงพ่อด้วยน้ำพักน้ำแรงผมล้วนๆเลยเพราะว่าหลวงพ่อเก่าๆ
อันนี้ก็เป็น
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เลิกครับ
แล้วปล่อยทรุดโทรม
สัมผัส
แล้วหลวงพ่อมาทำบูรณะ
ผมมาทำใน20 กว่าปี
โอ้
เนี่ยเขื่อนเนี่ยสร้างใหม่หมดเลย
ฟัง เอาวัดบางลี่
สร้างหมดไป
วัดบางลี่ตรงไหนครับ
ร้อยกว่าล้านนี่ครับนี่ตรงนี้นะครับนี่ข้างหน้านี่ เนี่ยที่มองนี่นะ
อ๋อฝั่งโน้น
นี่จะข้ามเขื่อนไปนี่
อ๋อ
ถ้าไปยืนหน้าต่างนั้นเห็นธงติดอยู่ ใครเคยมาบางนี่เหรอ
มาครับเมื่อกี้อ่านประวัติผมบอกญาติวัด
ไอ้นี่เห็นไหม นั่นแหละมองไปเห็นเขื่อนเนี่ยลายเดิมหมด
ครับ
ลายเดิมหมด
จะเจอแม่ลงอย่างนี้ก็ไม่รู้
ใคร ตอนที่ผมมาทำใหม่เนี่ยผมเปลี่ยนเสาพวกนี้หมด
ที่เป็นของใหม่ก็มีแต่เสาอะ
นี่เสาเก่าแค่เหลือแค่นี้
อ๋อเก่าเก่านะ
เสาเก่าเหลือต้นเดียว
ทีนี้ผมจะเขียนลายเขาไม่ให้ผมเขียนเพราะว่า
พวกนี้เสาใหม่พวกนี้เสาใหม่หมด
ให้อนุรักษ์ความเป็นอนิจจังของมันไว้
จะเหลือเสาเก่าดั้งเดิมอยู่แค่ต้นเดียว
อืม
แต่ต้นนี้ก็มีแม่นางไม้ที่ว่ามีเสาตีว่าสิ่งสถิตอยู่
เขาจะได้เห็นความเป็นอนิจจังว่าเนี่ย สภาพมัน
อืม
ที่ว่านักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอพรประสบความสำเร็จก็จะ
เป็นอย่างนี้นี่เหลือต้นเดียวนี่ครับเนี่ย
แท้เหลือต้นเดียว
นำชุดไทยผ้าสบายรองเท้าเครื่อง
ครับ
ตรงนั้นเปลี่ยน
แต่งตัวมาถวาย
ลูกสาวก็คือสมเด็จพระอมรินทรามาตย์
ราชนี
พ่อกับแม่ก็คือเศรษฐีสั้นกับเศรษฐีทองพ่อกับแม่ ทีนี้ก็ได้ลูกเขย ตอนนั้นเป็นแค่เจ้าเมือง
เจ้าพญามหาจักรี
เป็นแค่หลวงยกกระบัตรราชบุรีสมัยนั้น มาเป็นเจ้าเมืองราชบุรียังโสด จะได้หนีภัยสงครามพม่ามาอยู่อัมพวาก็มาเจอคุณนาคลูกสาวเศรษฐีสั้นเศรษฐีทอง ซึ่งหลวงพ่อวัดภูมิรินทร์ได้ดูเอาไว้ว่าจะได้เป็นนางพญาพระมหากษัตริย์จะได้เป็นพระราชินี
เราเลยสร้าง
อยู่ต่อมาก็ได้สมรสกันจริงๆอย่างที่หลวงพ่อพยากรณ์ไว้ ทีนี้ไม่รู้จะทำอะไรบูชาคุณหลวงพ่อก็เลยสร้างกุฏิทองเนี่ยถวาย เนี่ย <coughs> ตอนไปเป็นเจ้าพระยาพระมหาจักรีแล้วนะ สร้างสกุฏิถวาย แล้วก็อยู่ต่อมาก็เป็นพระมหากษัตริย์ศึก สมเด็จพระเจ้าตากสวรรคตท่านก็ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า
เป็นปฐมกษัตริย์พระจักรี
สมกษัตริย์
ใช่ ก็เลยมาสร้างกุฏิทองหลังเนี่ยบูชาพระคุณหลวงพ่อ ด้วยการให้หลวงพ่ออยู่จำวัดรับแขกสวดมนต์เย็นทำวัดอะไรเงี้ย
ตอนนี้เป็นเต้าเก่าเป็นรถลายเก่า
ผมทางหลังคาผุมันไม่มาดูเลยมันบอกอนุรักษ์
อะไรก็คือเราทุกที
ครับเราทุกที โอ้โหเถียงกัน
ไม่งั้นป่านนี้ก็ไม่เหลือแล้วอะไรเงี้ย
บางทีมาขู่ผมเราอยากติดคุกไหมบอก บวชนานๆติดคุกมันก็ดีเหมือนกันไหม
จะได้ดัง
ต้องกล้าพูดกับมันนะพวกนี้
เอาจริงกูไป
นี่มันเอาเงินมาให้ผม17 ล้านครับมาทำเนี่ยบริเวณนี้ล้อมรอบหมดเนี่ย ถมดินด้วยปลูกอาคารยกขึ้นด้วยเนี่ย17 ล้าน
ตัวนี้เพดานนะสมัยเก่า
ท่านชุมพลศิลปอาชา
นี่กี่ปีนี่กี่ปี นี่กี่ปี
การท่องเที่ยว
ท่านเป็นคนให้เงินผมมาสมัยนั้นท่านเป็น
352
รัฐมนตรีกระทรวงศึกษา
ชุดการ
ท่านวิ่งรถเข้ามาหาผมบอกหลวงพ่อไม่ต้องทำอะไร วันนี้ผมเอาตังค์มาถวายหลวงพ่อ17 ล้านหลวงพ่ออยู่เฉยๆ เดี๋ยวผมเอาช่างกรมศิลปากรมาทำ หลวงพ่ออย่าไปแตะต้องนะห้ามตัดห้ามรื้อห้ามย้ายตอนนี้ ผมเอาช่างกรมศิลปากรมารื้อให้ย้าย ทำให้หมดทั้งหมด ก็ตั้งแคมป์เอาช่างกรมศิลปากรมาดำเนินการก็ยก ตอนนั้นทำท่าจะแย่เหมือนกัน <coughs> หลวงพ่อเก่า
นี่26กันเหรอ
หลวงพ่ออดีตเจ้าว่าเก่าท่านรื้
26แล้ว
อลงได้5 วันท่านมรณภาพ ทีนี้เรารักษาการเจ้าอาวาส เจอทั้งงานศพหลวงพ่อเจ้าวาดเจอทั้งปัญหารื้อดีทอง โบราณสถาน ทางนู้นก็แจ้งความรองผู้ว่าก็แจ้งความหาว่าวัดทำลายโบราณสถาน
เปลี่ยน
โอ้โหเละเลยตอนนั้นเจอมรสุมอย่างหนักเลยครับ กว่าจะมายืนจุดนี้โอ้โห
องค์ที่ถ่ายนั่นนะผู้ช่วยเจ้า
ลบลากับคนเยอะแยะโดนสบประมาทก็เท่านั้น
ที่ถ่ายกล้อง แล้วเป็นวัดไผ่กลับไปนะ
กว่าจะเข้มแข็ง
แต่เดินไปเนี่ยเดิน
กว่าจะเข้มแข็งต้องลบชนะนะถึงจะเข้มแข็งอ่ะถ้าลบไม่ชนะยังโดนอยู่นะ
มีองค์สององค์ดูแลวัตถุมงคลมีองค์
ผมมาทำขึ้น
สององค์หาวัดป่า
จนเป็นรูปเป็นร่างจนแต่ผมก็โตทันนะพูดถึงโตทัน แต่ก่อนเนี่ย การท่องเที่ยวยังไม่เกิดผมกำลังทำเกิดแล้วก็มายกกูนี่ทองหลังนี่17 ล้านเนี่ย แล้วก็ถมที่ใหม่ทั้งหมดเลยแต่ก่อนมันเป็นร่องสวนหมดเลยนะ ไม่ใช่ของง่ายนะ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ วัดป่าสุขสามมารับการนะ